สวัสดีครับเมื่อเราอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้คือเก่าครับ เมื่อเดี๋ยวพามาเบิ่งทีมงานแลนดินครับ เจ้าสำราญครับ ครับฮิตาชิครับรุ่นเนี่ย โอ้โหว่ารุ่นสองหรือรุ่นสามครับเนี่ย เสียตายครับ คนขับว่าฮ้อนคักว่าซั่น รอยเสียหน้าที่หัวครับเนี่ยฝาข้างดำปื้อๆเลยครับ แต่ว่า บ่ค่อยอยากดีปานใดครับคันหัวแนวนี้ เพราะมันสิไปถือสายไฟสายหยังครับ แล้วมันก็สิอั่น เฮ็ดให้มันร่วนครับ แต่ว่ารถไวดีครับ รถแบบเร็วเลยครับ อากาศก็ร้อนแรงครับมื้อนี้ มีแต่แดดหมดมื้อครับมื้อนี้บ่มีครึ้มเลยครับ ใส่บ่หลายครับ ห้าหกตักนี่แหละครับเนี่ย ตักบ่โดนครับคันละสองนาทีเท่านั้นครับเต็มแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหม้องแข่งสาครับ ผมเอาข้างล่างแล้วครับรถดำมันขึ้นบ่ไหวครับนี่ น้ำก็ซึมๆเนี่ยครับนี่ นี่เฮ็ดทางมานี่ครับ รถดำมันขึ้นบ่ได้ครับ เลยได้ถอยไปครับ มาอีกแล้วครับรถดำ เป็นรถประกอบครับคันเนี่ย หกสูบครับเทอร์โบครับเนี่ย จะบ่ได้หัวเป็นเครื่องอิหยังครับเนี่ย เป็นหัวเมกาแค่ครับคันเนี่ย เสียงแมคโครคือเป็นเสียงแนวเนาะครับคือน้ำมันสิตันครับเสียงแมคโครก็ได้ เสียงกระพือครับปั๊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 บเลยครับ ดินทรายครับขุดง่ายๆครับเนี่ย เป็นทรายขี้เป็ดครับเนี่ย รถดำลงบ่ได้เลยครับคันลงคือย้อนครับเนี่ย รถดั้มซุมื้อนี่ก็เฮ็ดมาน้อยครับ สั้นๆป้อมๆครับบ่คือแต่กี้ครับ ฝาข้างก็ต่ำๆครับ ฝาข้างนี่ห้าสิบห้าสิบห้าสี่สิบห้านี่ครับ ป้อมๆคนซื้อก็ ว่าแต่ใส่ดินหลายใส่ดินหลายที่แท้กระบะมันน้อยครับมันล้นก่อนครับ คันคันใดกระบะใหญ่นะว่าน้อยๆนะครับบ่อยากได้ นี่ครับซุมื้อรถคันป้อมๆครับหัวใหญ่ๆ แต่งขอบสาไว้นำครับรถแมคโครก็ได้ตามหารถดั้มครับ แถวมันขี้โพดครับเนี่ย แถวมันไปเสียขี้ครับ แถวแมคโคร มันมีมันต้านได้หลายครับเนี่ยนี่มันมีมุมต้านหลายครับ เอาไปก้นดินแข็งนี่ก้นยากเลยครับเนี่ย เป็นขี้เขียวที่ขี้เนี่ยเนี่ย นี่ครับนี่นาเดี๋ยวมาสี่สิบครับฝาขางจะว่าได้เสริมเหล็กขึ้นอีกครับเนี่ย ฝาขางน้อยๆครับ รถมากับมาพร้อมกันครับไล่กันมาเลย สามสี่คัน โอ้ปั๊มห้องแก๊สเลยครับ เจอดินแกนครับมองกัน เลียนไประยะทาง แปดโลครับ สองร้อยห้าสิบเกตพร้อมครับเนี่ย เอาเบิ้งมุมไหมครับบาดนี้ นี่ครับขุดลงไปเพราะดินแข็งแล้วครับเป็นดินเหลืองๆ เอาการครับ รถน้อยนี่สู้กับแข็งนี่ครับ ปั๊มหอนเลยครับ โอนปั๊มหอนเลยครับ เจอแข็งครับ เลี้ยงดินยากครับท่านี่ จอรถเอียงๆนี่ก็ไม่โคต่ำกว่าเนี่ยไม่เห็นครับเลี้ยงดินยากครับ ถ้าแมคโครอยู่สูงเรารถดำอยู่ต่ำนี่เลี้ยงดินง่ายครับ แต่งขอบมาเลยครับเอาเก็บมาเทียเดี๋ยวจะมาลงไปเก็บอีกครับ ข้างใต้ก็ยังแห้งครับ มันขึ้นมาสูง ตัวน้อยๆเนี่ยนี่พิษอย่างเดียวครับลงน้ำติดเร็วครับ จอดได้สิติดครับจอดโดนเนี่ย ครับก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับเดี๋ยว พบกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องน้องตั๊กกี้ครับ สวัสดีครับ